อันยองสวัสดีครับทุกคนช่วงนี้ผมงานเยอะจริงๆอ่ะแต่ว่าก็ยังไม่ลืมที่จะมาอัปเดตซีรีส์ประจำเดือนซึ่งเดือนเมษายนนี้ก็เดือดระอุไม่แพ้กับอากาศบ้านเราเลยนะครับมีซีรีส์ตั้งแต่ comedy สืบสวนสอบสวนบู๊จริงจังและที่สำคัญโปรแกรมที่ทุกคนเนี่ยไม่ควรพลาดกับโปรเจกต์ The Good Bad Mother ผลงานเรื่องล่าสุดของคุณ Lee Do Hyun ที่กำลังจะ on air เดือนเมษายนนี้แล้วสำหรับใครที่อยากจะดูกันแล้วว่าเรื่องไหนจะมีเรื่องราวเป็นอะไรยังไงบ้างก็ไปดูกันได้เลยครับ Queenmaker การกลับมาของแม่ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองคนในวงการซีรีส์เกาหลีได้ยินสองชื่อนี้ก็ต้องมีร้อนๆหนาวๆกันบ้างครับสำหรับคุณแม่คิมฮีแอร์และคุณแม่มุนโซรีที่เพิ่งจะปล่อยตัวอย่างมาไม่กี่วันนี้เองกับชื่อเรื่องว่า Queenmaker ฉันจะปั้นราชินีซึ่งจะอุดมไปด้วยรุ่นใหญ่มากความสามารถทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงกับเรื่องราวที่มันน่าสนใจยิ่งขึ้นไปอีกกับเรื่องราวของฮวังโดฮีอดีตหัวหน้าแผนกวางแผนกลยุทธ์บริษัทในเครืออึนซองที่เธอนั้นได้รับมอบหมายเป็นภารกิจครั้งใหม่ในการปั้นราชินีให้กลายมาเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนใหม่ซึ่งเธอคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนอกจากโอซึงซุกทนายความด้านมนุษยชนที่เธอนั้นมีเป้าหมายบางอย่างกับการที่ต้องลงมาช่วงชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหญิงคนต่อไปซึ่งแม่คิมฮีแอร์นั้นก็มีผลงานที่ฟาดทุกคนมาแล้วใน The World of Mary และแม่มูนโซรีเนี่ยก็ไม่ใช่ย่อยมีผลงานที่บ้าดีเดือดกันไปแล้วใน So Bright ซึ่งบอกเลยว่าการปั้นราชินีคนนี้มันไม่ได้ง่ายเลยนะครับเพราะว่าต้องเชื่อเฉือนกับเหล่าบรรดานักการเมืองที่หมายมั่นว่าจะคว้าตำแหน่งนี้เหมือนกันรวมไปถึงก็ต้องปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ของทนายความด้านมนุษยชนที่เธอก็ไม่ได้ขาวสะอาดขนาดนั้นจะทำยังไงให้ประชาชนเชื่อว่าเธอจะเข้ามาแบกรับปัญหาของพวกเขาแล้วก็ผลักดันแก้ไขให้เรื่องราวที่มันวุ่นวายต่างๆอ่ะถูกคลี่คลายลงไปและที่สำคัญเนี่ยในทุกฝ่ายก็จะมี backup รุ่นใหญ่ที่ไม่พยายามที่จะเอาตัวออกหน้าสื่อแต่คอยชักใยอยู่เบื้องหลังงานนี้มีเห็นเลือดเห็นเนื้อแต่ถ้าขัดขืนไม่ทำตามคำสั่งบอกเลยว่ามีถึงตายเอาเป็นว่าเบื้องหลังอันโสมมที่ซุกซ่อนความเลวร้ายต่างๆไว้จะทำยังไงให้กลายมาเป็นเปลือกนอกที่ใสสะอาดน่าเชื่อถือมีแต่คนเคารพหน้าที่นี้ก็ต้องยกให้แม่คิมีแอร์ที่จะเข้ามาจัดการซึ่งจะจัดการได้หรือไม่ก็ไปรับชมกันได้ใน Queen Maker ในวันที่ สิบสี่ เมษายนต้อนรับวันสงกรานต์เลยครับในแอปพลิเคชัน Netflix ทีเดียว
한마디로 타고났어. 서울시장 하자고.
역대급 또라이네.
자신 있습니까? 난 한 번도 진 적이 없어.
The Real Has Come ซีรีส์โรแมนติกแนวครอบครัว ซึ่งจุดเริ่มต้นนั้นมันเกิดจากการที่แหกตาทุกคนของทั้งสองคนนี้ โอยอนดู วิทยากรสาวที่เธอมีความเชี่ยวชาญเรื่องภาษาเกาหลี ด้วยหน้าตาที่น่ารักน่าเอ็นดู และบุคลิกที่เป็นคนที่เข้ากับคนง่ายมากๆ ทำให้เธอนั้นมักจะบริหารเสน่ห์ของเธออยู่เรื่อยๆ แต่หลังจากที่มีปัญหากับแฟนเก่าก็ทำให้เธอนั้นต้องเข้าไปพัวพันกับเหตุการณ์บางอย่าง ซึ่งเหตุการณ์นั้นมันก็ไปเกี่ยวกับกงแท็กยอง แพทย์ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของสาวๆที่มีบุตรยาก ด้วยรูปลักษณ์ของเขานั้นที่ดูโดดเด่นเกินกว่าใคร จะอยากจะแต่งงานด้วย แต่ว่าเขาอ่ะก็เป็นคนที่ไม่อยากจะแต่งงานอ่ะ แต่ว่าทำไงได้มันต้องมาพัวพันกับโอยอนดูอย่างปฏิเสธไม่ได้ ทำให้จุดเริ่มต้นระหว่างหมอหนุ่มและวิทยากรสาวนั้นมันเกิดขึ้นณตรงนี้นี่แหละครับ โดยแว่วๆว่าเรื่องนี้เป็นซีรีส์จากทางช่อง เค บี เอส มีจำนวนมากถึง ห้าสิบ ตอน แต่ปัจจุบันยังไม่มีลิขสิทธิ์ซับไทยให้รับชมกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอัปเดตช่องทางการดูแบบถูกลิขสิทธิ์เมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ทุกคนนั้นทราบกันภายหลังครับ
난 일타 강사가 되는 거야. 피는 안 났네. 빨리 나와라. 네가 애 아빠냐고!
Family The Unbreakable Bond ใครที่คิดถึงผลงานของเฮียจางฮยอกในยกมือขึ้นครับ ผลงานล่าสุดของเฮียที่ผมได้ดูแบบจริงจังอ่ะก็นานมากแล้วนะตั้งแต่ใน Tell Me What You Saw อ่ะเมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้ว แล้วปัจจุบันนี้เฮียแกกลับมาแล้ว แต่ว่าเป็นโหมดที่ดูแบบชิลๆน่ารักน่ารักเป็นพ่อบ้านแบบมุ้งมิ้งซะด้วยซึ่งว่ากันว่าเป็นเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่ต้องใช้ชีวิตสองบทบาทไปพร้อมๆกัน บทบาทแรกก็จะเป็นชายหนุ่มที่คลั่งรักครอบครัวเป็น Family Man สุดๆ ส่วนความลับอีกหนึ่งอย่างของเขาที่เก็บงำเอาไว้ก็คือ เขานั้นทำอาชีพเป็นสายลับที่ปกปิดอย่างแนบเนียนไม่ให้ใครนั้นได้รับรู้กระทั่งภรรยาของเขาอ่ะก็ยังไม่รู้เลย ส่วนตัวของภรรยาในเรื่องอ่ะก็จะได้คุณจางนารามารับบทบาทผมเนี่ยประทับใจคุณจางนาราจากใน Sell Your Haunted House มากๆ แต่ว่าในเรื่องนี้จะมาในแนวหวานๆหน่อย แต่ว่ามีเป้าหมายชัดเจน ในการที่จะทำให้ครอบครัวครอบครัวนี้เป็นปึกแผ่นแล้วก็ผลักดันให้สามีทำงานทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จ ซึ่งผมคิดว่าความสนุกอ่ะมันก็จะมาจากการที่พระเอกของเราเนี่ยต้องปลอมตัวไปปลอมตัวมาไปสืบราชการบ้างไปรับส่งลูกไปส่งเมียหรือว่ากระทั่งตัวของภรรยาเองที่พยายามจะสืบหาความลับบางอย่างของตัวสามีสองจุดหลักใหญ่ๆที่ทำให้เรื่องนี้น่าสนใจก็จะมาจากพล็อตเรื่องประมาณนี้แหละ ซึ่งปัจจุบันนี้ Family The Unbreakable Bond สามารถรับชมได้ในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ที่กำลังจะมาถึงนี้ผ่านแอปพลิเคชัน Disney Plus Hotstar
코드네임 사공사. 상황 종료.
평범한 가족의 아슬아슬 사월 십칠일 첫 방송.
Stealer the Treasure Keeper ซีรีส์เรื่องล่าสุดของคุณจูวอนที่เป็นหัวหน้าแก๊งพาเหล่าบรรดาสมาชิกมากความสามารถแพ็กกระเป๋าเตรียมตัวปล้นแบบเหนือเมฆ กับซีรีส์ Black Comedy ที่เป็นการเล่าเรื่องราวของทีมสกังฮีโร่สาย dark ที่พยายามจะขโมยมรดกตกทอดทางวัฒนธรรมกลับคืนมาจากพวกผู้ร้ายที่ปล้นไปและต้องร่วมมือกับอีกทีมหนึ่งที่มีชื่อว่าครามาเป้าหมายก็มีเพียงแค่ต้องกู้คืนทรัพย์สินต่างๆพร้อมแก้เผ็ดเหล่าร้ายที่พยายามจะขโมยทุกสิ่งทุกอย่างไปจากพวกเขาแต่ว่าเส้นทางในการจารกรรมอ่ะมันก็ไม่ง่ายเสมอไปเพราะพวกเขานั้นต้องเจอกับอุปสรรคที่โอ้โหแต่ละอย่างเนี่ยไม่อยากจะพูดดูด้วยตาคุณเองก็แล้วกันนะซึ่งในทีมนี้ก็จะประกอบไปด้วยตำรวจจากกองสืบสวนพิเศษแฮกเกอร์ระดับอัจฉริยะและก็รวมไปถึงสมาชิกที่มีทักษะเหนือชั้นระดับที่ว่าพวกเราเนี่ยไม่สามารถคาดเดาความสามารถของเขาได้เลยพร้อมเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนเนี่ยได้อึ้งทึ่งแล้วก็ประทับใจกับความบ้าบิ่นที่เหนือคำบรรยายจริงๆอ่ะซึ่งซีรีส์นั้นจะมีทั้งหมด สิบสอง episode สามารถรับชมได้ในวันที่ สิบสอง เมษายนที่แอปพลิเคชัน Viu ได้เลยครับ
그 돈 노리는 놈들 아주 드글드글해.
시작합시다.
True to Love ในที่สุดอีกหนึ่งผลงานที่ผมรอคอยมากที่สุดก็คือผลงานของคุณ Yoo In na นะครับที่เดือนนี้ทุกคนจะได้ดูกันอย่างพร้อมเพรียงกันเป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้ทางถนัดของคุณ Yoo In na ที่เล่าเรื่องราวของโค้ชด้านการออกเดทเชี่ยวชาญทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับชีวิตคู่แต่นั่นน่ะคือเปลือกนอกที่ทุกคนได้เห็นกันชีวิตจริงๆของเธอ Unlucky in Love สุดๆเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยไม่ไปถึงไหนเลยแต่ว่าเธอนั้นก็เผลอบังเอิญไปตกหลุมรักไอ้หนุ่มคนนึงซึ่งไอ้หนุ่มคนนี้เป็นถึงนักออกแบบสิ่งพิมพ์ที่เขาอ่ะไม่ค่อยสนใจในเรื่องของความรักแต่ว่าเมื่อมาเจอเธอทัศนคติต่างๆความรู้สึกที่มีต่อความรักที่เขาปิดกั้นมาโดยตลอดอ่ะก็ค่อยๆเปลี่ยนไปแล้วก็เริ่มเปิดใจให้เธอลุกหนักแบบไม่แคร์สายตาใครเลยครับ มีใครเป็นเหมือนผมไหมครับที่รู้สึกเสียดายกับตอนจบในเรื่อง Snowdrop ที่สุดท้ายแล้วเธอก็ได้หลุดพ้นจากวงจรอุบาทนี้แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ไม่สมหวังในเรื่องของความรักพยายามจะเป็น spy มากว่าครึ่งชีวิตแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้อะไรกลับไปเลยไม่เป็นไรช่างมันเถอะยังไงก็มาลุ้นกับความรักครั้งใหม่ของคุณ Yoo In na ใน True to Love สามารถรับชมได้ผ่านแอปพลิเคชัน Prime Video ในวันที่ สิบสอง เมษายนที่กำลังจะมาถึงนี้ได้เลยครับผม
이기는 연애 룰은 하나. 기대는 충족시키고 사월 연애 위너로 만들어줄게.
kill boksoon เป็นการ comeback ในรอบปีที่กลับมาเจอกันเร็วมากๆสำหรับคุณจอนโดยอน ที่โด่งดังสุดๆในผลงานอย่างใน Crash Course in Romance หรือว่าความรักสุดโรแมนติกของคุณครูเบอร์หนึ่งกับแม่สาวร้านเครื่องเคียง ที่เธอนั้นจะมาสลัดลุคเดิมๆที่ดูโก๊ะโก๊ะกังกังถอดเอี้ยมที่เราคุ้นเคยมาจับมีดจับปืน บู๊ระห่ำเต็มพิกัด ซึ่งจะเป็นเรื่องราวของบกซุนหญิงสาวที่ใช้ชีวิตแบบสองขั้วมาโดยตลอด สุดท้ายแล้วทุกอย่างอ่ะมันประดังประเดมาให้เธอต้องเลือกระหว่างฆ่าคน หรือว่าปกป้องลูก ส่งผลให้สัญชาตญาณดิบที่ถูกปกปิดเอาไว้นั้น ถูกปลุกขึ้นมาทำให้เธอนั้นต้องออกปฏิบัติการทำภารกิจที่ถูกมอบหมายเอาไว้ เพื่อความปลอดภัยของลูกของเธอทำให้เธอนั้นต้องไปเกี่ยวข้องกับองค์กรนักฆ่าระดับบิ๊กของประเทศ สุดท้ายแล้วมันเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็ต้องบู๊แทงซัดทุกคนให้ยับ จะมากี่คนก็มาเด้ เจ้พร้อมซับ โดยทุกคนสามารถรับชม kill boksoon ได้ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ผ่านแอปพลิเคชัน Netflix ได้เลยครับผม เดือดจะจัดแน่นอนขอการันตี
โบราณได้ว่าเอาไว้ พวกเราที่นี่คือมืออาชีพในการทำสุภาษิตดังกล่าวให้เป็นจริงครับ ถ้าไม่มีใครรู้เท่ากับไม่ได้เกิดขึ้น
The Good Bad Mother ปีนี้เรียกได้ว่าเป็นปีที่ทรหดอดทนสำหรับนักแสดงที่ชื่อว่า Lee Do Hyun จริงๆครับ แต่ละผลงานเนี่ยไม่มีผลงานที่ง่ายเลยสักผลงาน ใน The Glory ก็เป็นคุณหมอหนุ่มผู้แสนดี แต่ว่าเบื้องหลังพร้อมรำดาบเป็นเพชฌฆาตให้กับมุนดงอึนมาโดยตลอด บทนั้นก็ว่าเล่นยากแล้วนะ มาในเรื่อง The Good Bad Mother เนี่ยยิ่งหนักข้อ ท้าทาย skill การเป็นนักแสดงที่แบบโอ้โห เรื่องนี้ก็มีชะตากรรมที่หนักหนา ดราม่าแบบแทบทุกตอนแน่นอนอะทุกคนเนี่ยอย่าเพิ่งไปเคลิ้มกับตัวอย่างที่ปล่อยออกมา แล้วก็เปิดเผยให้เราได้เห็นถึง แม้มันจะมีความสดใสน่ารักของเด็กวัยเจ็ดขวบอยู่ แต่ว่าชะตาชีวิตของครอบครัวครอบครัวนี้ไม่มีง่าย เต็มไปด้วยอนูความดราม่าใครมีลูกเนี่ยก็ต้องทำใจหายใจลึกๆนะครับ ถ้าเกิดว่าดูเรื่องนี้ ซึ่งจะเป็นเรื่องราวของคุณแม่ที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กับลูกชาย ซึ่งลูกชายคนนี้ตอนแรกก็เป็นคนที่แบบโอ้โหประสบความสำเร็จในชีวิต เติบโตไปเป็นอัยการที่คุณแม่คาดหวังเอาไว้ แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องประสบกับอุบัติเหตุ สูญเสียความทรงจำ กระทบกระเทือนไปถึงสมอง ทำให้สมองอันน้อยนี้ของเขาอ่ะย้อนวัยกลับไปเป็นเด็กเจ็ดขวบอีกครั้ง โดยทุกคนนั้นสามารถรับชม The Good Bad Mother ได้ผ่านแอปพลิเคชัน Netflix ในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้ ซีรีส์มีทั้งหมด สิบสี่ ตอนนะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับคุณ Lee Do Hyun ก็จับตาดูเรื่องนี้เป็นพิเศษ และนี่ก็คือทั้งหมดซีรีส์ที่บอกเลยว่ามันเดือดและอุไม่แพ้กับอุณหภูมิของเดือนเมษายนนี้เลยครับ ใครที่รอคอยอยากจะดูเรื่องไหนเป็นพิเศษอ่ะก็ปักหมุดรอกันไว้เลยครับ แต่ว่าสำหรับผมก็หนีไม่ได้นะ ต้อง The Good Bad Mother ที่แบบรอคอยรวมไปถึง True to Love ที่เป็นผลงาน comeback ของคุณ Yoo In na ด้วย สดใสน่ารักตามสไตล์ออนนี่ และสำหรับใครที่ชื่นชอบซีรีส์เกาหลีเหมือนกับผม หรือว่าชอบในการ checklist ดูซีรีส์กันในทุกๆเดือน ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้ช่อง Crazy Movement ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย